ครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุขคนครับ ตามคำเรียกร้องนะพี่น้องเพื่อนๆในเอฟ เพิ่นขอมาครับว่า ลงคลิปยาวให้เบิ่งในว่าท่าน ในการเพาะกานาโยนนะครับเนาะอันดับแรกก็เตรียมดินครับ เป็นดินร่วนครับ ใส่กระบะปูนพี่น้องใส่อัตรา4คุถึง6คุครับแล้วแต่ มักหน่อยมักหลายเนาะแต่บ่พงใส่หาครับ ข้าวเปลือกเฮาข้าวปลูกเฮาครับแช่น้ำ เอาข้าวลีบออกพี่น้อง แล้วก็ตักเอาข้าวเปลือกข้าวที่ จมน้ำเนาะ มาใส่เพาะครับ กับบ่ได้แช่ไว้ค้างคืนพี่น้อง เอาแค่ล่างเอาข้าวลีบออกซื่อๆครับ อัตราใช้ก็1คุครับ1คุ1ถังนะพี่น้องคุน้ำเฮาเนี่ยครับ ต่อดินหาคุเนาะพี่น้อง แต่บางสูตรมันก็ใส่4ใส่ดิน4ใส่ข้าว1ครับ แต่ว่าพ้องว่าเขามันหลายโพดครับพี่น้องก็เลย เพิ่มดินเข้ามาอีกคู่หนึ่งครับเป็นหา ดินหาคู่ ต่อเข่าคู่หนึ่งครับ ก็ บ่เปลืองข้าวปลูกครับสูตรนี้ ลดข้าวเปลือกได้ข้าวปลูกได้ ครึ่งหนึ่งครับ จากเคยใส่ข้าวปลูก2กระสอบก็เหลือแค่กระสอบเดียวพี่น้อง ครับได้มาแล้วเราก็มา ผสมกับดินครับ โรย แล้วก็คนครับอย่าใส่เบิดทีเดียวครับเพราะว่ามันสิหลายโพดเนาะพี่น้องคนยาก เพราะว่าเราบ่ได้ใส่แห้งหลายครับเวลาคน เดี๋ยวเม็ดข้าวเปลือกเราสิแตกครับพี่น้องเพิ่นสิบ่งอกเนาะ ก็ คนก็โจะโจะแห้งไว้เนี่ยครับพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แต่ว่าดินที่ว่าพงเพาะอาจจะเป็นดินซุ่มๆนะพี่น้องเพราะฝนตกบ่เซาครับ ถ้าเป็นดินแห้งก็สิคนง่ายอยู่พี่น้อง ดินซุ่มเพิ่นก็ เฮ็ดให้เป็นก้อนเนาะจับตัวเป็นก้อน เฮาคนไปก็เก็บพวกไอ้ดินไอ้หินที่เป็นเม็ดใหญ่ๆออกครับพี่น้อง พวกเศษไม้ง่าไม้ เพราะว่าถาดเพาะเฮาเส้นผ่าศูนย์กลางแค่เส้นเดียวพี่น้อง ถ้าหินพวกนี้ลงแล้วก็เม็ดเขาก็สิบ่ได้ลงเนาะพี่น้องเนาะเขาก็สิบ่เกิดครับ ฉะนั้นถ้ามีหินมีหยังก็เก็บออกพี่น้อง คนไปนำเก็บออกไปนำพี่น้องเพื่อ ความ สะดวกตอนเฮา เอาใส่ถาดนะพี่น้องจะได้เร็วๆครับ เสียเวลาเลือกแหน่จักหน่อย ส่วนมากก็จะเป็นพวกหินลูกรังนะครับ หินลูกรังในหิน กรวดนะครับ ก็คนค่อยๆได้พี่น้องเด้ออย่าใส่แห้งหลายครับ เดี๋ยวเม็ดข้าวเปลือกเขาสิแตก เดี๋ยวเพิ่นจะบ่งอกนะพี่น้อง ขั้นตอนนี้เมื่อยแหน่จักหน่อยพี่น้อง หินจังหลายแหน่จักหน่อยครับ หลังจาก ผสมแล้วครับแม่บ้านมันก็ ย้ายถาดเพาะเลี้ยงไว้ถาดนะครับ ผมก็ตักใส่คุครับ มาย้ายใส่ แต่ละถาดนะครับเขาก็กะเอาครับกะให้พอดีเนาะพี่น้อง ถ้าหลายเกินเขาก็กวาดออกมาใส่ถาดอื่นถาดมันหน่อยเขาก็ตักเพิ่มครับ บ่มีปัญหาครับขั้นตอนนี้ เรียงเป็นแถวครับอย่างน้อยต้อง2แถวพี่น้อง2แถว กวาดเรียบร้อยแล้วยังเพิ่มเป็น3แถว4แถวได้ครับ เรียง2แถวสักก้อนครับ อุปกรณ์ในการกวาดก็ใส่นี่ครับเกียงฉาบนะพี่น้องเนาะ ก็อาจจะเป็นเกียงไม้หรือเกียงพลาสติกแล้วแต่เฮาครับ ก็จับถนัดมือดีครับพี่น้อง กวาดให้ทั่วทุกหลุมนะครับ แล้วก็อย่าให้เพิ่นหนาเกินไอ้ปากหลุม หลายนะพี่น้องเพราะว่าเวลาเพิ่นเกิดหากแล้วมันสิติดกันเป็นแผ่นนะพี่น้อง กวาดให้เสมอเสมอครับ ให้เม็ดเข้า ลงทุกหลุมนะพี่น้องเด้อแต่ส่วนมากก็ เฮาผสมแล้วก็โอเคอยู่ครับ แต่ถ้าหลุมใดหน่อยเฮาก็สามารถเพิ่มเม็ดข้าวเข้าไปได้ครับ จากในกองดินที่เฮาผสมนะครับ เฮาก็เคี่ยๆใส่ อย่าลืมเอาเก้าอี้มานั่งนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวนั่งไปนั่งมาได้สิหงายหลังนะครับ เพราะว่าเพื่อสิแล้วเนี่ยก็โดนเติบอยู่ครับ เฮ็ดให้เป็นตะคริวเลยนะพี่น้อง ครับหลังจากกวาดครบ2แถวแล้วครับเฮาก็เพิ่มถาดก็อีกครับ เป็น3แถว4แถวได้ครับ อย่างขั้นตอนสุดท้ายก็อย่าลืมปกแยงเขียวนะครับ